สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Story Channel เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสัปเหร่อที่ต้องพบเจอสิ่งแปลกประหลาดในหน้าที่ของเขา เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับฟัง เรื่องสยองของสัปเหร่อพร้อมกันนะครับคำว่าสัปเหร่อนั้นอยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างช้านาน เนื่องจากว่าการตายนั้นเป็นเรื่องปกติของคนเรา หน้าที่ของสัปเหร่อจะเริ่มต้นขึ้นก็ต่อเมื่อมีคนเสียชีวิต หน้าที่หลักๆของสัปเหร่อก็จะมีอย่างเช่น การจัดท่าทางของศพ และมัดตาสังก่อนใส่โลง คอยจัดการฌาปนกิจให้เรียบร้อย และรวบรวมเศษเถ้ากระดูกในการทำพิธีให้สำเร็จแต่นี่คือแค่หน้าที่หลักๆครับ ยังมีรายละเอียดเล็กน้อยอีกมากมาย ครั้งหนึ่ง ได้มีเรื่องที่น่าเศร้าได้เกิดขึ้น เพราะมีเด็กที่เรียนดีและขยัน ต้องมาตาย เพราะความสับเพร่าของเด็กบ้านรวยที่ขับรถฝ่าไฟแดง มาชนเขาเข้าอย่างจัง ในขณะที่เขากำลังขับรถกลับบ้าน เด็กคนนั้นเป็นเด็กดีขยัน เรียนเก่ง แต่ก็ต้องมาตาย พ่อแม่ของเด็กนั้นทำใจยากลำบาก เห็นลูกตัวเองต้องมาตายเพราะความสับเพร่าของใครบางคน ส่วนคนที่ชนนั้น ก็ยังเป็นเยาวชน ที่พ่อแม่ปล่อยปละให้ลูกเอารถมาขับเล่น ส่วนพ่อแม่ของเด็กที่ตายก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าทางบ้านเองก็มีเงินค่อนข้างที่จะน้อย ไม่ค่อยมีเงินมาก เขาก็เลยได้เอาศพมาไว้ที่วัด ตรงศาลา สัปเหร่อนั้นก็ได้เห็นและทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ว่าจะการจัดท่าทางของศพ แล้วก็นำศพของเด็กคนนั้นเอาไปไว้ที่โรงเย็น ตรงศาลาในวัด สัปเหร่อก็ได้แต่คิดในใจว่าเป็นโชคร้ายจริงๆ ทำไมเด็กดีแบบนี้ต้องมาตายเพราะความสับเพร่า แต่ว่าคืนนั้นในคืนวันแรก ที่สัปเหร่อได้เอาศพมาไว้ตรงศาลา ก็ได้มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น สัปเหร่อได้ยินเสียงดังออกมาจากโลง มันเป็นเสียงเหมือนคนเคาะโลง สัปเหร่อตกใจมาก มันเกิดอะไรขึ้น และอยู่ดีๆ ตรงหางตาของเขา ก็ได้เหลือบไปเห็น เงาดำของเด็กผู้ชาย ได้เดินผ่านตัวเข้าไปเร็วมาก เขาตกใจมาก รีบหันไปตามเงาที่ผ่านไปนั้น แต่พอมองดีๆ ก็ไม่เจอใครเลย สัปเหร่อได้แต่คิดในใจ เอาอีกแล้ว ข้าเจออีกแล้วสินะ เหล่าวิญญาณ ที่เพิ่งตายไป สัปเหร่อก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะตัวเองนั้น ก็ได้เจอแต่เรื่องแบบนี้บ่อยๆ คืนแรกผ่านไป ในคืนที่สองก็ได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้นอีก ในขณะที่สัปเหร่อได้คุยกับญาติๆของเด็กที่เสียชีวิตไป อยู่ดีๆ กลิ่นประหลาดก็ได้โชยมา มันไม่ใช่กลิ่นที่เหม็นเน่าอะไร แต่มันเป็นกลิ่นสาบ ใช่แล้ว นี่ต้องใช่แน่ๆ มันคือกลิ่นสาบของผี เด็กคนนั้นคงจะไม่พอใจแน่ๆ ที่ตัวเองต้องมาเสียชีวิต เพราะความสับเพ่าของใครบางคน ทั้งๆที่มีอนาคตไกลรอเขาอยู่ อยู่ดีๆ ลมก็ได้ตีเข้ามา เป็นลมที่แรงมาก สัปเหร่อและญาติที่อยู่ตรงนั้น ตกใจ อยู่กันประมาณสี่ห้าคน ก็ตกใจทั้งห้าคนนั่นแหละ พอคืนที่สองผ่านไป เช้าวันต่อมา สัปเหร่อก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพ่อแม่ของเด็กฟัง พอแม่ของเด็กได้ยินแบบนั้น ก็ได้ร้องไห้โฮ แล้วก็พูดว่า ทำไมกัน ฉันมีลูกแค่คนเดียวเอง แต่ทำไมลูกของฉัน ต้องจากไปเร็วขนาดนี้ ทั้งๆที่มีอนาคตไกลรอเขาอยู่ พอถึงคืนวันที่สาม ก็ไม่มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น เช้าวันต่อมา ถึงวันเผาศพ สัปเหร่อนั้นก็ได้ไปเคลียร์เมรุเผาศพ ไปเตรียมที่ให้เรียบร้อย โดยการปัดกวาดเศษเถ้ากระดูกของศพที่แล้ว เพื่อไม่ให้ปะปนกับศพที่กำลังจะเผานี้ พอถึงช่วงที่ต้องยกศพขึ้นเมรุ ญาติญาติก็ช่วยกันยกศพ ตอนแรกก็ยกกันสี่คน แต่อยู่ดีๆ ศพนั้นก็หนักขึ้นมาทันที ก็เลยวิ่งกันไปอีกสองคนเพื่อไปช่วยกันยก แต่ว่าก็ยกไม่ขึ้น ศพนั้นหนักมาก เป็นเรื่องประหลาดมาก เพราะศพนั้นเป็นศพของแค่เด็กม.ปลาย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พอไม่เท่าไหร่อีกสองคน ก็ได้รีบเข้าไปยก ช่วยกัน โดยที่รวมทั้งหมดแล้ว คือแปดคนยก แต่แน่นอนครับว่า ก็ยังหนักอยู่ดี แต่ที่โบราณเคยบอกไว้ ถ้าศพหนัก ไม่ว่ายังไง ก็ห้ามทัก ห้ามทักเด็ดขาดว่า หนัก ยังไงก็ห้ามพูด พอไปถึงเมรุ สัปเหร่อ ก็ได้ขอซื้อที่จากเทวดาเจ้าที่ที่ชื่อยายกาลากับตากาลี ก่อนเผา สัปเหร่อ จะเปิดโลง และตัดมัดตาสังออก จากนั้น ก็จะให้ญาติญาติและตัวเองนั้น ล้างหน้าศพด้วยน้ำมะพร้าว เมื่อญาติญาติผู้ตาย ได้ทำทุกอย่างตามขั้นตอนเสร็จแล้ว สัปเหร่อ ก็ได้ดำเนินการเผา ตามพิธีการ กินเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สัปเหร่อ ก็ได้มีการเกลี่ยศพ แน่นอนว่า ก็ให้ญาติมาช่วยกันเกลี่ยด้วย พอเริ่มเผาไปได้สักพัก สัปเหร่อ อยู่ดีๆ ก็ขนลุก แล้วก็รู้สึกตัวหนัก สัปเหร่อก็ได้แต่คิดในใจว่า ในภพภูมินี้ เองได้หมดกรรมแล้ว ในภพภูมิหน้า ขอให้เอง มีแต่ความสุขความเจริญแล้วกัน หลังจากสัปเหร่อคิดในใจ ตัวนั้น ก็ได้กลับมาเบาอีกครั้ง พอทำได้สักพัก ก็จบพิธีการ ช่วงเย็นวันนั้น ญาติญาติได้พากันกลับไปเกือบจนหมดแล้ว ได้มองไปเห็นนักศึกษามหาลัยสามคนเดินมาที่ศาลา ที่มีโรงเย็นเปล่าอยู่ นักศึกษามหาลัยสามคนนั้น ก็ได้คุยกันว่า ไอ้ทิว ได้ยินว่าบ้านเองนั้นไม่ค่อยมีเงินใช่ไหม พ่อกับแม่เองทำงานอะไร ทิวก็ได้ตอบว่า พ่อข้าทำงานรับจ้างทั่วไป ส่วนแม่ข้านั้นไม่ได้ทำงาน แต่ว่าวันไหนว่าง แม่ข้าก็จะทำขนมหวาน เป็นขนมหวานเช่น บัวลอย เต้าส่วน กล้วยบวชชี อะไรประมาณนี้แหละ เอ็งตัดไม้เป็นหรือเปล่า เพื่อนอีกคนถาม ทิวตอบว่า ตัดไม่ค่อยจะเป็นว่ะ เอางี้ละกัน เดี๋ยวข้าจะรออยู่แถวนี้ พวกเอ็งสองคนไปตัดเลย พอตัดเสร็จ ค่อยมาเรียกข้าแล้วกัน เด็กทั้งสามคนนั้นได้ไปเห็นพระ ก็ได้ขอพระ ว่าตัวเองนั้นจะขอไม้ไผ่ไปทำการเรียนราวกระทบไม้ พระที่อยู่ตรงนั้นหนึ่งรูป ก็ได้บอกว่าถ้าจะตัดไปทำการเรียน ก็ตัดไปเลย เด็กทั้งสามคนนั้นยกมือไหว้ขอบคุณพระ และเพื่อนอีกสองคนก็ได้ถามทิวว่า และเองอยู่ตรงนี้จะไม่กลัวเหรอวะ ดูดิ เหมือนเพิ่งผ่านการจัดงานศพมาเสร็จเลย เองเห็นเก้าอี้ไหม เองเห็นตรงควันนั้นไหม ยังมีควันลอยอยู่เลย ทิวก็ได้ตอบเพื่อนไปว่า ตอนม.ปลาย แม่ข้าก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน ว่าทุกวันพระนั้น จะเกิดเรื่องแปลกๆขึ้น แต่ข้านั้นก็ไม่ได้เจอนะ หลังจากนั้นเด็กอีกสองคนก็ได้พากันไปตัดไม้ไผ่ สัปเหร่อที่เห็นแบบนั้น ก็คิดว่า วัยรุ่นเนี่ยดีจริงๆ ถ้าเด็กโชคดีหน่อย ก็คงจะเป็นเหมือนสามคนนี้ แต่ถ้าโชคร้ายหน่อย ก็จะเป็นเหมือนเด็กที่เขาเพิ่งเผาไป พอเช้าวันต่อมา สัปเหร่อก็ได้เก็บเศษเถ้าเศษกระดูกของเด็กที่เขาเพิ่งเผาไป เพื่อนำไปให้พ่อแม่และญาติๆของเด็ก พ่อแม่ของเด็กก็ได้ขอบคุณสัปเหร่อคนนี้ สัปเหร่อก็ตอบไปว่า ไม่เป็นไรหรอก มันเป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้วเอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องสยองของสัปเหร่อ ถ้าทุกท่านสงสัยว่าเด็กสามคนนี้เป็นใครมาได้ยังไง แล้วมาทำอะไร ทุกท่านสามารถย้อนกลับไปรับชม คืนหลอนในวันพระและราวกระทบไม้ได้นะครับ ทุกท่านจะรู้ว่าสามเรื่องนี้นั้นเกี่ยวโยงกัน ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ